สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ท่านอยู่ใน map Livetopia กันนั่นเอง โอเคค่ะ วันนี้นะคะทาง Livetopia เนี่ยเขาอัปเดต Petland มาใหม่นะคะ แล้ว ThannThann เนี่ยมาคนเดียวเนี่ยมันจะไปสนุกยังไง ThannThann ก็จะต้องชวนน้องๆมาเล่นด้วย งั้นวันนี้ถ้าอยากรู้แล้วว่า ThannThann จะเชิญน้องมา คนไหนบ้าง แล้วข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ ขับรถไปเลย เย้มาตรงนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Petland นั่นเอง เข้าไปกันค่ะ มาตรงนี้นะคะ ก็เราก็สามารถเอาน้องสัตว์เลี้ยงออกมาได้เลยนะคะ เราจะเอาน้องช้าง น้องแกะ แล้วก็ น้องยูนิคอร์นละกันค่ะ แต่เอาเป็นน้องยูนิคอร์นตอนตัวใหญ่แล้วนะ เข้าไปกันค่ะ มาดูซิ น้องๆจะเล่นอะไรกันบ้าง วู้ แล้วในนี้นะคะเขาก็จะมี ที่ทำความสะอาดตัวน้องๆนะคะ และอันนี้นะคะ พอเข้ามานะคะก็จะเจอกับ นี่ม้าหมุนซึ่งน้องแกะกำลังเล่นม้าหมุนอยู่พอดีเลยค่ะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำน้องแล้วก็ที่ แต่งหน้าน้องทำให้น้องสวยขึ้นนะคะ ไปกันค่ะ เราลองเอาน้องมาทดลองดีกว่า เอ๊ะว่าแต่เราจะเอาน้อง ไปทดลองตรงไหนดีนะ นี่เอาอันนี้มาเลยเอาน้องมาเลย นี่น้องแกะมาทดลองนะคะ เอาไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำเลย สวยแล้วใช่ไหมคะ นี่ยังไม่พอ อ้าวมีคน อ๋อ นี่ ThannThann เอาน้องมา เสริมสวยก่อนนะคะ นี่ เอาสเปรย์มาฉีดหน่อย โอเคค่ะ แล้วก็มีรถเข็นนะคะ เดี๋ยว ThannThann เอาออกมาค่ะ ThannThann เอาน้องแกะขึ้นมาเลย เอ๊ะ ว่าแต่น้องช้างอยู่ไหนเนี่ย นี่น้องช้างอยู่นี่ มาแล้วน้องช้าง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเลย นี่เอาน้องช้างมาอาบน้ำเหมือนกันค่ะ อาบน้ำเลย ตาต่อไปต้องเป็นเธอนะเจ้ายูนิคอร์น แล้วก็เอาน้องช้างนะคะมาปัดขน แต่งสวยนะคะ ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป โอเคค่ะ เราจะปล่อยน้องช้างให้ไปเล่นแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะก็จะเป็นสะพานนะคะ โอ้ดูน้องยูนิคอร์นสิคะ ตามเรามาโดยไม่หยุดเลย ถ้าจะรัก ThannThann มากเลยนะคะ ว้าว มีบ่อน้ำร้อนด้วย นี่มันบ่อน้ำร้อนของสัตว์นะเนี่ย แต่ทันธันอยากแช่มากๆเลย ThannThann แช่ดีกว่า นี่ธันจะแช่แล้วนะคะ อ๋อ น้องยูนิคอร์นอยู่ตรงนี้ โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้ดูสิ น้องแกะกำลังเล่นชิงช้าอยู่เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยเนาะ นี่น้องช้างกำลังเล่นแทมโปลีนอยู่ค่ะ น่ารักและยอดเยี่ยมมากๆเลย ยกนิ้วโป้งให้เลย มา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 น้องช้างเล่นแทมโปลีนให้พี่ทันดูหน่อย นี่เล่นกระโดดกระโดดน้องกระโดดกระโดดกระโดด เล่นเลยชีเล่นหน่อย <laughs> หยิบน้องช้างมาแล้วก็วางน้องช้างนะคะ โอ้ยูนิคอร์นลอยได้ค่ะตะกี้โอ้น้องช้าง โอ้น้องช้างกระโดดกลับหลังค่ะ โอ้ โห โห เก่งมากๆเลยนะเนี่ย โอเคค่ะ Petland ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอ๊ะแต่ว่าเราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ ThannThann ได้ทำคลิปสนุกๆ และมีความรู้ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะตะกี้เราเห็นเหมือนน้องยูนิคอร์นหลับด้วย <laughs> ไปกันค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ